สวัสดีครับผมนาย Te Kritsada อี คิว นะครับ วันนี้จะมาทำใบงาน ที่ห้านะครับการควบคุมลิฟต์นะครับ อันนี้จะเป็น ladder คร่าวๆนะครับ นี่ครับ นะครับ เราจะมาอธิบายการทำงานนะครับ การทำงานอันนี้จะเป็นอยู่ภายนอกนะครับ ถ้า เราจะขึ้นนะครับเราอยู่ชั้นที่หนึ่งแล้วกดขึ้นนะครับ สักครู่นะครับ กดอัปโหลดก่อนนะครับ การทำงานนะครับ ก็สมมุติว่าเราอยู่ที่ชั้น ที่สามนะครับเราจะกดลิฟต์ นี่ครับมาแล้วครับกำลังขึ้นประตูลิฟต์เปิดนะครับ เราจะ เราจะขึ้นไปชั้นที่สิบนะครับเรากด ชั้นที่สิบ ไฟก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ ไปชั้นสิบ รอสักครู่ครับประตูลิฟต์ก็จะเปิดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ชั้นที่สิบนะครับเราจะลง ลงมาชั้นที่สามนะครับ ประตูลิฟต์ก็จะเปิดนะครับ แล้วเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในลิฟต์นะครับแล้วกดลงชั้นที่สามนะครับ ลิฟต์ก็จะลงมา
ทำอะไรดี
ครับ ประตูลิฟต์ก็จะเปิดนะครับ กด stop ครับ ขอจบการทำงานแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
แต่เพียงเท่านี้